เขาบอกว่าเอาแตงกวากินกับน้ำตาล
กับน้ำตาล จะเป็นแตงโม
แล้วมันจะเป็นแตงโม
อ่า
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับ
เฮ้ย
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 จริง
เฮ้ย
จริงเขียวเขียวอะไรอ่ะออกมาเป็นอะไรพี่อยากลองน้ำปลากับแตงกวา
สวัสดีครับผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับวันนี้เรามากับรายการใหม่ชื่อรายการว่าเขาบอกว่าวันนี้ผมไปเห็นคลิปหนึ่งมาเขาบอกว่าเรากินแตงกวากับน้ำตาลแล้วมันจะเหมือนแตงโมเนี่ยมึงเชื่อไหม ขำไม่ได้มึงขำเฟ้ย
เพิ่งรู้เนี่ยว่าพี่จะทำรายการใหม่
กูว่าเพิ่งรู้ตะกี้แหละเขาบอกว่าเอาแตงกวากินกับน้ำตาล
กับน้ำตาล จะเป็นแตงโม
แล้วมันจะเป็นแตงโม
อ่าถ้าแต่เอาจริงผมเชื่อนะเชื่ออะ
ถามว่าเชื่อไหม ทำไมเชื่อคนง่ายจังอะ
เพราะว่าไอ้น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลกับอะไรนะแตงกวา
ครับ แตงกวา
แตงกวามันรสชาติหวานทั้งคู่
แตงกวามึงหวานเหรอ
ไม่หวานเลย
แตงกวาจืด
แต่ผมชอบกิน
เอาลองดูว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาว่ากันไหม
เออ อืม
ไอ้เขานี่ใครยังไม่รู้เลยพยายามหาคำตอบอยู่ว่าเขาบอกว่าเขาว่ากันว่าเขานี่มันเป็นใครวันนี้จะมาพิสูจน์กันว่าแตงกวากับน้ำตาลมันจะเหมือนแตงโมไหมก่อนอื่นเลยไปซื้อแตงกวาก่อน
<laughs> อ่า
ออกไปซื้อแตงกวาแตงกวาที่ไหนมีขาย
เนี่ยร้านตรงเนี้ย
ฮะ
ร้านขายของชำเนี่ย ปกติถ้าคลิปพี่ก๊อฟนี่ จะมาเลยจะแบบ
จะมาเลยคืออะไร
จะตั้งของเลยแต่ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นการที่เราจะต้องไปบุกบั่นไปซื้อนะครับนี่พี่ก๊อฟก็จะเอา รถออก เราก็จะไปซื้อกันนะครับ ไปเอ้ย <laughs> ครับตอนนี้เราถึงเซเว่นแล้วนะฮะนี่
มีวะ
มีเหรอ นี่
เราไปสองห่อแล้วกัน
ได้
เผื่อคนอื่นด้วยเนาะ
ครับเราไม่ซื้อแตงโมไปเลยอ่ะ <laughs> จะกินแตงโม
เออวะ ทำไมเรามาซื้อแตงกวาทำไมไม่ซื้อแตงโมไปเลยอ่ะเฮ้ยมันอันเล็กว่ะเฮ้ยไปเอาไปอยากได้อันใหญ่ๆ
อันนี้ใหญ่ที่มันอ๋อ
ตอนนี้เราได้แตงกวามาของเซเว่นแต่มันจ่อยมากเลยเราอยากได้ชิ้นใหญ่ๆชิ้นแบบมันแบบยาวขนาดเนี้ย
อ๋อ โอ้โห
นึกออกปะ
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ลองไปดูกันไป
ไป
ป้ามีแตงกวาอ๋อนี่ไง อันนี้คือแตงกวาใช่ไหมครับ อันนี้แตงร้าน แตงกวา
อ๋อ
แล้วแตงร้านแตงกวาเหมือนกันไหมครับไม่เหมือน
คล้ายกันลูกใหญ่ลูกเล็ก
อ๋องั้นผมเอาแตงร้านไปด้วยแล้วกัน
ไปทำอะไรลูก
เอาไปกินครับเขาบอกว่าเอาแตงกวากินกับน้ำตาลแล้วจะเหมือนแตงโมครับ
เออเอา
จริงครับผมอยากรู้เหมือนกันผมอยากไปพิสูจน์
ติดตามคลิปก็ได้
<laughs> ทุกคลิปที่ผมถ่ายนี่ผมซื้อร้านป้านี่หมดเลยจริงครับอันนี้ผมอันนึงครับผมเท่าไหร่ครับ
นะ 5 บาท
5 บาทนี่ครับ5 บาท
ทำไงนะลูกแตงกวาผสมกับน้ำตาล
ใช่ครับผมเขาบอกแตงกวาผสมน้ำตาลจะเป็นแตงโมครับแต่ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเราไม่ซื้อแตงโมเลย โอเคขอบคุณครับตอนนี้เราได้แตงร้าน คือผมไม่แน่ใจว่าแตงร้านกับแตงกวามันเหมือนกันไหมซึ่งอาจจะเหมือนเดี๋ยวเราไปล้างก่อนไปกลับออฟฟิศเลยกูคือเขาบอกว่า
อืม
กินแตงกวากับน้ำตาลจะเหมือนแตงโม
อืม เฮ้ย
ใช่เหรอ
กูก็อยากรู้ว่าใช่เหรอ
กลิ่น แค่นี้กลิ่นก็เหมือนแล้วนะ
เนี่ย
ลองดูอันนี้แตงร้านอันนี้แตงกวาแต่ในคลิปที่เห็นเขาใช้แตงร้านหมดเลย
อ่า อยากรู้ว่ามัน ต่างกันยังไงอะพี่กอบแตงกวาแตงร้าน
เอา มันอันใหญ่กว่า
จริงเหรอ
แล้วรสชาติเหมือนกันไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนกัน กูโอ้โห
โอ้โห
ผมว่า
กูน่าจะเป็นเบาหวานก่อนจะได้กินแตงโม
ก็
น่าจะเยอะไป
รบกวน
เอาสักปูนเลย
กูขอทิ้งก่อน
รบกวนกรมควบคุมโรคกรมควบคุมโรคมาตรวจด้วยนะฮะ
เสียง เสียง
ขอโทษเปิดรูใหญ่ไปอ่ะลองชิมดูก่อนไข่แม่งเป็นคนบอก
เป็นไง
เฮ้ยเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
เฮ้ยอย่าทำได้กัน
เดี๋ยวผมขอยืนยันอีกเสียงหนึ่ง
อุ้ย ไอ้เหี้ยกูขนลุก
เป็นคนรู้อยู่แล้ว
ลุกอะไรทุกคลิป
เฮ้ย
เอ้าไหนลองดูแต่เยอะ
ไอ้เหี้ยจริง
พอแล้วพี่อ๊อฟ
ลองดูลองดู
จริงเหรอ
ไหนลองด้วยลองด้วย
อ่ะ
ลองดูเฮ้ย Amazing
นี่จริงเหรอ
เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวก่อนตอนแรกๆมันจะแปลกๆแล้วพอมันรวมกันไปแล้วอ่ะก็แตงโมเลยอ่ะ นะ
เฮ้ยน่าอยู่
เฮ้ย
พี่ดีนนะ
มาเลย
กับฟังจริงค่อยๆเราที่มันรวมไปแล้ว
เฮ้ยพอมันรวมกันไปแล้วพี่ก๊อฟแม่งได้ว่ะ
เอออันนี้แตงกวา เฮ้ยไอ้เหี้ยแตงกวาอร่อยเย็นด้วย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอร่อยเหมือนกัน
เฮ้ยแตงกวาอร่อยแตงกวาอร่อยอันนี้มันเย็นมันเย็นมันเย็นแตงโมเลย เป็นไง
เฮ้ย
อืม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 
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ได้วะ
อืม
อ่ะแค่นี้พอลองกินดู
อืมหวาน
เฮ้ยอร่อยแต่ก่อนกูจะกินอ่ะกูน่าจะเป็นเบาหวานแล้วแหละถ้ากินอย่างเงี้ยนะเพราะน้ำตาลเยอะมากเลย
มันได้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เหมือนนี่
เชื่อเหมือนแบบ ผมให้ 98% อีก 2% คือ
ความกรุบใช่ไหม
texture ที่แตงโมมันจะมีน้ำแล้วมันก็
อืม อืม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 
นิ่มกว่า แต่นี้มันมีความกรอบมากกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับ
อยากรู้ว่าคน
ลองกินดู
ไอ้คนที่เจออ่ะมันเจอได้ยังไงวะพี่
ไม่รู้อ่ะ
เออ ใครคนคิดว่าเนี่ย
ไป ไม่ต้องซื้อแล้วไอติมอ่ะกูว่าซื้อแตงกวามากินกับน้ำตาล นะ เฮ้ยเหนือ
เหมือน
ฮะ
เดี๋ยว
แตงโมสิ
มึงเล่นฉีกมากเลย
เหมือนแตงโมสิ
เหมือน
อุ้ย
กินเลยใช่ไหม
เอาเลย
กินเลยครับ
บับ
เคี้ยวไปเรื่อยๆก่อนแป๊บนึงรอสักแป๊บนึงให้มันรวมกัน
ให้มันเข้ากัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือน
เฮ้ยเหมือน
อืมเออว่ะ
เอานิดเดียวพอออมกลัวอ้วนใช่ไหม
ไม่กินได้
นิดเดียวพอนิดเดียวพอ
โอ้โห
โอ้
อย่าเทใส่
ขอชิ้นแตงกวาชิ้นใหญ่
อ่ะลองกินดูลองกินดู เคี้ยวเดี๋ยวใส่ดีๆเป็นไง
ก็พี่เอาแตงกวาเหมือนแตงโมอ่ะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
มันหวานไปอ่ะ มึงไม่เยอะไปหรอ
เอาลองดู
นี่แหละต้องอย่างนี้แหละมาพัง
โอ้ กลัวอ้วนด้วยเราอะ เสียงเคี้ยว
ค่อยๆตอนแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนนี้มันรวมกันแล้ว
รวมกันไปแล้วนัวกันไปแล้ว เฮ้ย ยังไง
หวานหวานเหมือนแตงโมอยู่
อ่ะสรุปเหมือนไหม
ก็มันเป็นแตงเหมือนกันนะ
ก็ไม่ใช่แตงโมมันแตงกวา
ต้องไปถามจินตลา
ทำไมอ่ะ
แตงโม
อ่ะลองดู
หมดนั้นเลยหมดนั้นเลย
เบาหวานไม่ต้องกินเลยกินเลยมึงเชื่อกูสักครั้งเชื่อใจกูท็อป
มันเป็นแตงกวาใส่น้ำตาล
ทำลายความเชื่อ
มันไม่หวานเหมือนแตงโมไม่หรือว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นน้ำตาลผมก็เลย
กูก็รู้ตอนกูกินนะ
อย่างนี้นึงอ่ะลองชิ้นใหญ่ดู
อ่ะถ้าอย่างนั้นลองชิ้นใหญ่ดู
ชิ้นใหญ่ดู
ลองชิ้นใหญ่ดู
โอ้พี่อย่างนี้
มึงบอกมันไม่หวานอ่ะลองดูลองดู
นี่พี่หาเพื่อนเป็นเบาหวาน
ลองดูก็มึงบอกมันไม่หวานไง
ผมก็กินกันอย่างนี้
ใช่กินอย่างนี้แหละไประ
วังหก
ไป
ไอซิ่ง
อ่ะหวานยังตะกี้มึงบอกไม่หวานตอนนี้หวานยัง
หวานก็ได้
แล้วเหมือนแตงโมยังเหมือนแตงโมยังอารมณ์แบบแตงโมเหม็นเขียวอ่ะ
ใช่ใช่ถ้าแตงโมเหม็นเขียวจะไม่เหม็นเขียว
กินเปลือกแตงโมไปด้วย
อะไร ไปเต๋าเป็นคนไม่กินแตงกวา
ไม่กินแบบไม่กินเลยเพราะไม่ชอบความแบบแย่ๆแล้วก็เหม็นเขียว
อันเล็กเล็กเฮ้ยเล็กอร่อย
เล็กใช่ไหม
เปิดใจดูดับเข้าไปอ่ะ เฮ้ยคำแพง มากินแตงโมเร็ว
ที่บอกว่าเหมือนแตงโมใช่ไหม
ใช่
มันเหมือนจริงปะ
ลองดู
เหมือน
เต๋าบอกว่าเหมือนว่ะ
เหมือนแตงโม
หยิบชิ้นใหม่เดี๋ยว
เฮ้ยถ้าอย่างนี้กินได้
จริงเหรอ
ถ้าอย่างนี้กินได้
เออไปลองดูอันนี้เปรียบเทียบกันได้เลย ปรับเข้าไป
ผมแตงให้
ก็เหมือนแตงกวาโรยน้ำตาล
โอเค แสดงว่าเสียงแตกก็มันก็คือแตงกวาที่โรยน้ำตาลแต่รสชาติมันก็ใกล้เคียงกับแตงโมคือถ้าใครอยากกินแตงโมแล้วบ้านไม่มีขายซื้อแตงกวามาใส่น้ำตาลหรืออดใจรอแล้ววันพรุ่งนี้ค่อยไปหานะ
แตงโม
หาซื้อแตงกวาอะไรเนี่ย
ผมเคยได้ยินแต่ว่าอะไรพี่ก๊อฟแตงกวาเอามามาร์กหน้า
อันนั้นใช่แต่นี้จะเหมือนแตงโม
แต่ว่าไม่ต้องตกใจกับน้ำตาลนะเพราะต้องงี้อยู่แล้ว
เอาประมาณนี้เดี๋ยวเอกอ้วน ลองดูใช่แล้วเขาบอกว่าจะเหมือนแตงโมเว้ย
ไป
รวมมันก่อนขอสักประมาณ3 วิลองเคี้ยวๆดูทั้งหมด เป็นไง
จริง
เฮ้ย
จริง
จริงเรียกว่า
จริง
จริงไม่เชื่อ
เฮ้ย
เอาน้ำตาลนิดเดียวนะแกงนี้เราก็อ้วนประมาณนี้
เฮ้ยผมขอลองเล็กด้วยได้ไหมอีกรอบ
ได้อันเล็กอร่อยมันเย็น
ต้องลิ้มรสก่อนอย่าเพิ่งกลืน
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวรวมกันให้มันรวมกัน
เหมือนเลยอ่ะ เหมือนเลยเพราะมันมีความกรุบกรอบเหมือนแตงโมอ่ะแล้วมันมีความหวานมาแบบหวานแตงโมเลยอ่ะ
หวานฉ่ำๆ
เฮ้ย
ชิมไม่ออกอ่ะ
เอา
เหมือน
ชิ้นใหญ่คือเปลือกมันอันเนี้ยมันค่อนข้างแบบมีแต่เปลือกเปลือกอะไรอย่างเงี้ย
ลองดูอันนี้อ่ะ
ชุ่มฉ่ำจะละ
ฉ่ำ เพิ่มเบาหวานในตัวคุณ
นี่อร่อย
ชิมดูเฮ้ย
เหมือนใช่ไหม
ชิ้นใหญ่ไรนี่
เหมือน
ชิ้นใหญ่มันมีความแบบ
บอกแล้ว
แตงโม
อันนี้พี่ก๊อฟคิดมาเองเหรอพี่
ไม่พี่ไปเห็นมาเขาบอกว่าพี่กำลังตามหาอยู่ไอ้เขาเนี่ยคือใครเราก็เลยมาลองทำดูซึ่งมันเหมือนจริง
เหมือนมาก
รายการอะไร
ผมเพิ่งรู้เนี่ย
รายการที่เขาบอกว่า บาย ลองดูดิลองดูดิเฮ้ยเหมือนจริง
น้องค้างเก็บไว้
ไม่ต้อง
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเร็วเร็วนี้เคี้ยวเคี้ยว โอ้น่าเกลียดมาก
เหมือนนะ
พี่กอฟ
เหมือน
ให้หนูน้อยไปบอก
เหมือนเลย
เขาบอกต้องให้ละลายก่อนเหรอ
เคี้ยวไปเถอะ
ไม่เคี้ยวไปเลยพี่
ไปเคี้ยวไปเคี้ยวไป
ก็ขายอยู่นะแต่ว่าหนูว่าต้องไปเอาเปลือกออก
อ๋อถ้าเอาเปลือกออกอาจจะเหมือนกันใช่ไหม
ไอเน่ชิมดูอันนี้อร่อย
ให้เพื่อนผมดีกว่าเพื่อน
ไอเน่เดี๋ยวนิดนึงนิดนึง
เพื่อชอบ
เพื่อชอบ เขียวเขียวอะไรอ่ะออกเป็นอะไรพี่อยากลองน้ำปลากับแตงกวา
น้ำปลากับแตงกวา
เป็นไงรสชาติไงบอกเพื่อน
ปลาร้า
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 ตากล้องเชื่อไหม
เชื่อครับ
โอเค
สรุปว่าแตงกวากับน้ำตาลเหมือนแตงโมจริงครับผม
ครับผม
ผมให้เหมือนมากเหมือนจัด 98% สำหรับตัวผม ลองไปทำตามมาได้ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืม subscribe เพื่อนพุงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊มบุ๋ย
ลงมาถามหาแล้วนะ
นี่สวนน้ำตาลเนี่ย
อะไรอ่ะ
มาลองชิมดู เขาบอกว่าแตงกวากับน้ำตาลจะเหมือนแตงโม
ไม่ใช่น้ำตาลแต่แตงกวาเฉยๆอ่ะ
แตงโม